วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2024 วันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงนักบุญองค์หนึ่งนะครับที่อยู่ในศตวรรษที่ 16 นั่นก็คือนักบุญชาร์ลบโรเมโอ หรือว่านักบุญคาร์โล ซึ่งเป็นศาสนนามของหลายบุคคลอยู่เหมือนกันนะครับ แม้แต่พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 พระนามเดิมของพระองค์ก็คือคาร์โลนะครับไวติลาหรือไวติวานั่นเอง วันนี้พ่อส่งบทเทศมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามีพิธีปรงศพของสัตบุรุษที่นี่นะครับ ก็ขออนุญาตส่งบทเทศมาช้า แต่ก็ได้ถวายบูชามิสซาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามาไตร่ตรองถึงชีวิตนิดหนึ่งของนักบุญชาร์ลบโรเมโอนะครับ ท่านใช้ชีวิตอยู่ในยุคปฏิรูปพระศาสนาจักร ก็คือในช่วงที่ชาวโปรเตสแตนต์กำลังที่จะเรียกว่าแยกออกไปแล้วนะครับ จากคาทอลิก เป็นยุคของพระสังคายนาแห่งนครเตรนนะครับ ที่ทางเหนือของประเทศอิตาลี ชาร์ลบโรเมโอนั้นเกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 1538 นะครับ ที่ปราสาทอโรนาที่ใกล้ๆกับทะเลสาบมาจอเร่ ใกล้กับมหาวิหารมหานครที่มิลานนะครับ มีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกัน ขณะที่ชาร์ลบโรเมโอเกิดนั้น ดวงดาวในท้องฟ้าส่องประกายเต็มท้องฟ้าระยิบระยิบระยับไปหมดเลยตลอดทั้งคืน จนกระทั่งแสงอรุณขึ้นมานะครับ บิดาของท่านเป็นขุนนางผู้ยิ่งใหญ่แห่งอโรนานะครับ จึงมีปราสาทหรูทีเดียวคือปราสาทอโรนา และมารดาของท่านนั้นมาจากตระกูลเมดิชี ซึ่งเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่นะครับ ใครก็ตามที่ใช้นามสกุลเมดิชีก็ถือว่าเป็นตระกูลที่มั่งคั่ง เป็นตระกูลที่มีเกียรติสูงสุดของประเทศอิตาลีสมัยนั้น ชาญเป็นบุตรคนที่สองนะครับ ดังที่บอกบิดามารดานั้นเป็นคนที่มีความมั่งคั่งอย่างมาก จึงได้รับการศึกษาอบรมในบรรยากาศที่ดีนะครับ มีความเชื่อความศรัทธามากตั้งแต่เป็นวัยเยาว์นะครับ เมื่ออายุเพียง 12 ปีท่านก็ได้ตัดผมของท่านคล้ายๆกับเป็นรูปครึ่งดวงจันทร์นั่นเอง ซึ่งภาษาลาตินเรียกว่าตอนซูรา ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาพร้อมที่จะอุทิศตนเองเพื่อพระศาสนานะครับ กล่าวคือการเป็นสมณะ นั้นเป็นความตั้งใจของท่านอยู่แล้วตั้งแต่เด็กนะครับมีความตั้งใจศึกษาและเน้นให้มุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นให้จงได้ เมื่อตอนที่ท่านเป็นวัยรุ่นนั้น ก็แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายในการพูดในการออกเสียงเพราะท่านเป็นคนที่พูดช้านะครับแต่แล้วก็ทำให้คนเข้าใจลำบาก นะครับในการสื่อสาร กับผู้คนตอนที่ท่านเป็นวัยเด็กวัยเยาว์นะครับแต่อย่างไรก็ตาม ชาญ บโรเมโอก็แสดงออกได้อย่างดีทีเดียวเป็นที่ประทับใจของครูที่สอนแม้ว่าจะ พูดช้าแต่ก็ไม่ได้ลักษณะที่ติดอ่างนะครับ ชาญเป็นแม้ว่าจะอยู่ในช่วงวัยรุ่นแต่ท่านก็เป็นคนที่ ระมัดระวังตัวเองในกิริยามารยาทความประพฤติของตัวเองโดยเฉพาะการแต่งตัวอย่างเหมาะสมการสื่อสารการพูดท่านก็เรียกว่าตั้งใจว่าท่านอยากจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับ และในปี 1554 บิดาของท่านก็มรณภาพไป ฉะนั้น ความ เรียกว่า ความรับผิดชอบต่างๆนะครับ ที่ดูแลบ้านก็ตกมาอยู่บนบ่าของท่านนะครับ ขณะเดียวกันท่านก็ศึกษาอย่างหนักทีเดียว ได้บรรลุถึงปริญญาเอก ทั้งทางฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองและกฎหมายพระศาสนาจักรนะครับที่ศึกษาที่ มหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงก็คือ มหาวิทยาลัยปาเวียนะครับ ชีวิตของท่านดำเนินไปอย่างรวดเร็วมากทีเดียวนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณลุงของท่านเองลุงแท้ๆนะครับ ก็คือพระสันตะปาปาปีโอที่4นั่นเอง และในช่วงนั้น พระสันตะปาปาก็นำท่านมายังกรุงโรมและแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัลเลยนะครับยังเรียกว่าเหมือนกับเป็นคนที่หนุ่มมาก คาร์ดินัลหนุ่มคนนี้จึงกลายเป็นผู้นำในนครรัฐวาติกันนะครับโดยเฉพาะมีบทบาททางด้านการศึกษา และก็ได้ตั้งสถาบันวรรณกรรมขึ้นนะครับ และเมื่อตอนอายุเพียง 22 ปีได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารในเขตศาสนาปกครองของมหานครมิลานนะครับ บุคคลสำคัญมากมายมาพบท่านเพราะเป็นคนที่ฉลาดมาก ทว่าท่าน สุภาพถ่อมตนมากนะครับในขณะที่ท่านเป็นคนมีความสามารถสูง ตั้งใจเพียงรับใช้พระเจ้าและรับใช้พระศาสนาจักร ชื่อเสียงที่ดีของชาญบโรเมโอนั้นก็แผ่ขยาย ไปทั่วเลยนะครับเพราะว่าท่านเป็นนักปฏิรูป และท่านก็มีความตั้งใจดีที่จะเห็นแผนการในการปฏิรูปทั้งของกรุงโรมเอง และของมิลานนะครับซึ่งเป็นมหานครที่ใหญ่มาก ท่านได้ตั้งโรงพยาบาล และก็สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและสถาบันสงเคราะห์ต่างๆมากมายสนับสนุนคณะนักบวชต่างๆมากมาย และท่านเองก็ตั้ง คณะของท่านเหมือนกันคือคณะออบเลตแห่งนักบุญอัมโบรซิโอนะครับ ในฐานะที่เป็นอาร์คบิชอป แห่งมิลานนะครับท่านได้ปฏิรูปสิ่งสำคัญในพระศาสนาจักร ท่าน ได้ เรียกว่า ปิด ยุติคณะนักบวชหลายคณะทีเดียว ที่เกิดอาการคอร์รัปชันหรือเกียจค้านเพราะว่าคณะนักบวชสมัยนั้นก็บางคณะ มุ่งแต่แสวงหาเงินทองด้วยเหตุนี้แหละ จึงทำให้ท่านมีศัตรูอย่างมากทีเดียว และเคยถูกลอบปลงชีวิตมาอย่างน้อย2 ครั้งนะครับ ท่าน เน้นให้บรรดา บาทหลวงหรือว่าคุณพ่อเนี่ยต้องเอาใจใส่ทางงานด้านอภิบาลสัตบุรุษ และเป็นพิเศษให้ได้ ดูแลเรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์เรื่องการบริการสังสิทธิ์ศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านได้ให้ห่วงใยบรรดาลูกแกะก็คือประชาสัตบุรุษนั่นเองเพราะว่าสมัยนั้นบรรดา นักบวชทั้งหลายก็ฟุ้งเฟ้อและก็มุ่งแต่หาผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับนี่เกิดทุกยุคทุกสมัยด้วยเหตุนี้แหละ ทางโปรเตสแตนต์หรือว่าคริสเตียนจึงเรียกว่าไม่พอใจนะครับและก็ได้ต่อต้านทางศาสนาจักรคาทอลิกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ท่านเห็นว่าบรรดาสมณะ สมัยนั้นนะครับขาดความรู้ขาดความเข้าใจในสิ่งต่างๆอีกมาก ท่านจึงเริ่มสร้างโรงเรียนสร้างวิทยาลัยสร้างเรียกว่าสถานฝึกอบรมที่จะเตรียมตัวเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นสมณะ เพื่อบรรดาสมณะจะได้รับการศึกษาอย่างดีเรียนรู้ความจริงของพระศาสนาจักร นะครับ ในปี 1562 พี่ชายคนโตของท่านก็จากไป ครอบครัวจึงขอร้องให้ชานบโรเมโอนั้น ละทิ้งในการเป็นศาสนบริกรนะครับ และให้มาเรียกว่า รักษาวงตระกูลเอาไว้ อย่างไรก็ตามชานโบโรเมโอก็ปฏิเสธนะครับและยิ่งเจริญชีวิตอย่างเคร่งครัดในฐานะที่เป็นผู้นำศาสนาจักรคือพูดง่ายๆว่าเป็นอาร์คบิชอปที่มีคุณภาพสูงมากทีเดียว ท่าน เป็นนักบุญแหละที่เหมาะสมกับยุคของเรา นั่นก็คือในยุคนั้นเกิดโรคระบาดอย่างหนักทีเดียว ที่มหานครมิลานนะครับโดยเฉพาะในศตวรรษที่ 16 ในปีค.ศ. 1570 นั้นมีผู้คนล้มตายจำนวนมาก และก็เจ็บป่วยจำนวนมากบรรดาคุณพ่อบาทหลวงก็หนีไม่ให้บริการไม่ช่วยเหลือคนยากคนจน ฉะนั้นตัวท่านเองนั่นแหละ ก็ได้รับบทบาทอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าบรรดา คุณพ่อบาทหลวงบรรดานักบวชก็หลบหนีการอภิบาลแต่ พระสังฆราชชาลบโรเมโอนั้นได้ใกล้ชิดเข้าไปหาคนเจ็บป่วยโดยที่ไม่กลัวโรคระบาดใดๆทั้งสิ้น ท่านช่วยเหลือคนที่ใกล้จะตาย ด้วยตัวท่านเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องศีลศักดิ์สิทธิ์เรื่อง ราวต่างๆที่คนยากจนท่านก็ขายสมบัติทั้งหมดที่ท่านมีนะครับแล้วเอาไปช่วยคนยากจนคนเจ็บป่วยโดยเฉพาะท่านก่อสร้าง โรงพยาบาลแล้วก็ให้บริการด้วยตัวเอง ท่านโปรดศีลเจิมทำหน้าที่ให้ศาสนาบริกรต่างๆอย่างเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะท่านศรัทธาอย่างสูงต่อศีลมหาสนิทและต่อพระแม่มารีนะครับเป็นแบบอย่างอย่างสูงส่งทีเดียว ท่านเป็นนักปฏิรูปที่แท้จริงนะครับเพราะท่านปฏิบัติตัวเองอย่างเคร่งครัด และเจริญชีวิตอย่างสมถะเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่น ฉะนั้นคนที่พบปะท่านนั้นจะประทับใจ พระศาสนาจักรในยุคนั้นแม้ว่าจะเสื่อมโทรมมากทีเดียวทั้งนี้เพราะว่าการคอร์รัปชันการที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกระแสเรียกการที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง สังคมจึงเต็มไปด้วยอบายมุข ท่านทำด้วยเหตุนี้แหละท่านจึงต่อสู้และทำให้ท่านมีศัตรูมากมายทีเดียวในชีวิตนะครับ และก็เมื่อ เดือนพฤศจิกายนในตอนบ่ายวันหนึ่งขณะที่ท่านได้ประกอบพิธีกรรมที่วัดน้อยของตัวเองนะครับและท่านกำลังคุกเข่าภาวนาท่ามกลางสัตบุรุษบางคน มือปืนก็มาดักยิงกระหน่ำท่านด้วยกระสุนหลายลูกทีเดียวแต่ท่านก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าแม้ลูกกระสุนจะ เฉียดไปเฉียดมาในตัวท่านแต่ทูตสวรรค์ของพระเจ้าและพระแม่มารีก็ได้ปกป้องคุ้มครองท่านนะครับสัตบุรุษก็รักท่านมาได้ปกป้องคุ้มครองท่านนะครับท่านเป็นคนที่ สงบนิ่งมาก แม้กระทั่งจะเกิดภัยพิบัติต่างๆมีศัตรูมารุมล้อมจะทำร้ายท่านท่านก็นิ่งมากเลยนะครับท่านก็ประกอบพิธีกรรมอย่างสงบเงียบไม่กลัวภยันตรายทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับ ชาญบโรเมโอเจริญชีวิตอย่างเรียบง่ายมากทีเดียว นะครับบ้านของท่านยิ่งเรียบง่าย ท่านขายทรัพย์สินทรัพย์สมบัติที่ท่านมีมากมายนั้นไปแจกจ่ายเลี้ยงคนจน นะครับดุจดังกับพระวรสารในวันนี้เลยเวลาพระเยซูคริสต์ต้องการที่จะ บอกว่าถ้าเราต้องการจะเลี้ยงอาหารกับใครเราน่าจะเลี้ยงให้กับคนพิการคนยากจนคนที่เขาไม่สามารถจะตอบแทนเราได้นะครับถ้าเรามัวแต่เชิญคนที่เรียกว่าคำนวณเป็นนักธุรกิจเรียกว่าต้องเอาผลประโยชน์นั้นชีวิตก็ไม่ใช่คริสตชนนะครับท่านเน้นเรื่องพระวรสารในชีวิตของท่านมาก ท่านได้เยี่ยมเยียนวัดต่างๆทุกวัดในเขตศาสนาปกครองของท่านซ่อมแซมวัดที่เรียกว่าทรุดโทรมนะครับท่านให้คำสั่งสอนและปฏิบัติโดยเฉพาะท่านเน้นเรื่องการสอนคำสอนอย่างมากทีเดียวดุจดังกับ บุญยราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงเลยนะครับชอบเทศชอบสอนสอนคำสอนไม่หยุดไม่หย่อนท่านจำศีลอดอาหารบ่อยมากนะครับทำพลีกรรมตัวเองทุกๆวันในปีสุดท้ายของชีวิตของท่านนั้นท่านก็เรียกว่าทานอาหารเพียงเล็กน้อยขนมปังชิ้นเล็กๆกับเพียงน้ำเท่านั้นเอง และระยะสุดท้ายปลายชีวิตของท่านท่านก็ จำศีลพลีกรรมอย่างเรียกว่าจริงจังทีเดียว และใน เดือนตุลาคมปี 1584 ท่านก็กำลังเดินทางไปเยี่ยมวัดที่ยากจนคนยากจนและท่านก็รู้สึกว่าเป็นไข้อย่างหนักทีเดียว ท่านก็ ถูกนำตัวหามบนแคร่กลับมายังกรุงมิลานท่านก็รู้แน่ว่า ท่านต้องมรณภาพอย่างแน่นอนจึงขอรับศีลเจิมศีลมหาสนิทครั้งสุดท้ายท่านอายุน้อยนะครับอายุเพียง 46 ปีเท่านั้นเองและท่านก็มรณภาพไปเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ในปี 1584 นั่นเองนะครับ และหลังจากนั้น 26 ปีพระสันตะปาปาเปาโลที่ 5 จึงสถาปนาท่านเป็นนักบุญท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของนักเทศน์ครูคำสอนนะครับและก็นักอภิบาลฉะนั้นแม้ว่าเราเองจะอยู่ห่างไกลจากท่านแต่ว่า เจตนารมณ์ของท่านนั้นยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งบรรดาสมณะนักบวชทั้งหลายทั้งปวง ก็สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องฟังคำสอนของท่านนะครับ นักบุญชาญบโรเมโอนั้นก็เป็นแบบอย่างที่ดีของนักปฏิรูปพระศาสนาจักรและโดยเฉพาะเป็นแบบอย่างต่อบรรดาผู้นำศาสนาจักรวันนี้แหละพ่อจึงนำเรื่องนี้มาฝากนะครับยุคนั้นเป็นยุคที่แตกแยกมากทีเดียวแต่ท่านก็เน้นคำสอนดุจดังที่เราฟังจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีในวันนี้ เอกลักษณ์ของศาสนาจักรคาทอลิกมีประการเดียวที่สำคัญนั่นก็คือที่พระเยซูคริสต์ต้องการมากที่สุด นั่นก็คือความเป็นเอกภาพการเป็นหนึ่งเดียวกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันและเน้นย้ำช่วยเหลือคนยากจนนะครับอันนี้คนยากจนจะอยู่เคียงข้างกับพระศาสนาจักรตลอดเวลาและพระเจ้าก็จะฟังเสียงร้องของคนยากจนเป็นอันดับต้นทีเดียวนะครับวันนี้ดังที่พ่อได้บอกแล้วพระวสารวันนี้ก็ได้บอกกับเราว่าจะเป็นประโยชน์อะไรถ้าเราจัดงานเลี้ยงเราเชิญแต่คนที่เขาสามารถตอบแทนบุญคุณเราได้เชิญแต่พรรคพวกของเราเพื่อนฝูงของเราคนที่มีฐานะดีที่เขาจะเลี้ยงตอบแทนเราแต่พระองค์ว่าคนที่เป็นคริสตชนที่แท้จริงนั้น ต้องห่วงใยคนยากจนนี่แหละครับเท่ากับต้อนรับพระเยซูคริสต์เองนี่เป็นการรำพึงในวันนี้ที่พ่อได้นำเกร็ดประวัติของนักบุญชาญบโรเมโอมาฝากพวกเรานะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อคิดถึงวิญญาณในไฟชำระนะครับ วิญญาณของ นักบวชชายหญิง วิญญาณของผู้นำศาสนาจักรที่บรรดาผู้แพร่ธรรมที่จากเราไปแล้ว วิญญาณของผู้ที่เป็นที่รักของเราที่เป็นญาติพี่น้องของเรา เราก็ภาวนาให้โดยเฉพาะดวงวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งที่ไม่มีใครคิดถึงนะครับอย่าลืมนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่8พฤศจิกายนถ้าเราแก้บาปรับศีลไปเยี่ยมสุสาน และสวดตามจุดประสงค์พระสันตะปาปาสวดบทข้าพเจ้าเชื่อเราจะได้รับพระคุณการุณครบบริบูรณ์ก็กล่าวคือเราต้องตั้งใจที่จะช่วยดวงวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งให้ไปสู่สวรรค์ฉะนั้นเราอย่าพลาดโอกาสทองอันนี้นะครับที่เรา ได้รับขุมทรัพย์อันมหาศาลของพระเจ้านะครับที่มาถึงเรา วันนี้พ่อก็คิดถึงคนเจ็บคนป่วยทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสูงวัย ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กที่กำลังเจ็บป่วยอยู่พ่อก็คิดถึงมากเป็นพิเศษและวันนี้ก็ยังคิดถึงสุขภาพของยอแซฟธินกรกิจเจริญนะครับคิดถึงสุขภาพของลูเซียสดชื่นสุภาพและยังคิดถึง มาริยากอเรตตี ทัศนานะครับ ขอให้เราได้ภาวนาร่วมกันนะครับเพื่อสุขภาพของเราหลายๆคนนะครับที่เจ็บป่วยและวันนี้พ่อก็คิดถึง คนที่มีชื่อนามว่าคาร์โลหรือว่าชานบโรเมโอนะครับและผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกคนที่เกิดในวันที่ 4 พฤศจิกายนและผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายนได้รับพระพร อันอุดมสมบูรณ์จากพระเจ้าและไม่ว่าเจตนารมณ์ใดๆที่พี่น้องได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ก็ขอให้ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าพร้อมหน้ากันนะครับอาเมนขอพระเจ้าประทานพรครับ